รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กล่าวกันว่ายุคที่แผ่นดินปัตตานีสว่างไสวเรืองรองเป็นยุคทองที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์คือยุคของสองกษัตรีและสองราชินี ปัตตานีมีการปกครองโดยสตรีติดต่อกันถึงสี่พระองค์เป็นเวลานานกว่าครึ่งศตวรรษ เรื่องราวของทั้งสี่พระองค์มิได้ถูกสร้างเป็นตำนานของสตรีผู้เสียสละเพื่อชาติ แต่ผลงานของพระองค์เป็นที่ประจักษ์แจ้งต่อชาวมาลายูทั้งมวล บนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บรรดาชาวต่างชาติบันทึกไว้ ในฐานะกษัตรีผู้ปกครองผู้พัฒนาและนำพานครรัฐแห่งมาลายูนี้ขึ้นสู่จุดสูงสุด
ลักษณะที่พวกรายาใช้ก็คือมีการประนีประนอมประสานประโยชน์กับหลายฝ่าย และในยุคที่สี่รายาขึ้นมาโดยเฉพาะรายาฮีเยาเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ปัตตานีมีความรุ่งเรืองมาก หมายความว่ามีการติดต่อค้าขายกับหลายที่เลยค่ะ มีหลักฐานนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยอยุธยาถึงขนาดที่ส่งทูตไปกระชับความสัมพันธ์กับปัตตานี ก็คือต้องการติดต่อค้าขายกับกับรัฐปัตตานีด้วย ทั้งสี่พระองค์ได้มีความเฉลียวฉลาดมาก ในการดำเนินกุศโลบายต่างๆ ที่จะทำให้อยู่ในอำนาจได้นานขนาดนั้นนะคะ จากรายาฮีเยา บีรู อุงู แล้วก็รายากุนิง ก็คือใช้หลายวิธีอะค่ะ ทั้งความสัมพันธ์กับต่างประเทศ บางทีมีการแบบทำยังไงถึงจะถ่วงดุลอำนาจได้ มีความสัมพันธ์กับทั้งตะวันตกด้วย กับรัฐมาลายูทางตอนใต้ด้วย แล้วก็มีความสัมพันธ์กับอยุธยา เดี๋ยวดีบ้าง เดี๋ยวร้ายบ้าง แต่ทั้งหมดนี้ก็คือมันเป็นการแบบพยายามถ่วงดุลอำนาจนะคะ นอกจากนั้นก็คือพยายามที่จะถ่วงดุลอำนาจผ่านความสัมพันธ์
ด้วยเหตุผลทางการเมืองและการทูต รายาบิรูพระราชทานเจ้าหญิงกูนิงพระนัดดาของพระองค์ให้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับออกยาเดโชขุนนางสยามบุตรเจ้าชายของเมืองลิกอหรือนครศรีธรรมราชในสมัยนั้น
ก็คือการแต่งงานในสำหรับพวกพวกเจ้าต่างๆในยุครัฐจารีตเนี่ยไม่ได้เป็นไปด้วยความแบบรักใคร่ส่วนตัวหรือว่าชอบพอกันเอง ก็จะเป็นการแต่งงานทางการเมืองนะคะ อย่างรายาบิรูก็จะส่งพระคณิษฐาหรือว่าน้องสาวเนี่ยไปแต่งงานกับสุลต่านของรัฐ ปาหังนะคะ แล้วก็ให้ลูกสาวของน้องเนี่ยมาแต่งงานกับเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือเป็นการถ่วงดุลทุกๆรัฐนะคะว่าพยายามที่จะส่งให้ตัวเองเนี่ยหมายถึงรัฐของตัวเองนะคะมีความสัมพันธ์กับรัฐอื่นๆให้มากที่สุดนะคะ
แม้เจ้าหญิงกูนิงจะอภิเษกไปกับออกยาเดโชแล้ว รายาบิรูก็ไม่ทรงประมาท ทรงสั่งการให้หล่อปืนใหญ่หลายกระบอก สร้างกำแพงเมืองที่แข็งแรง เรียกว่ากำแพงราชินีบิรู เพื่อเตรียมพร้อมรับมือข้าศึกที่อาจจะมาจากทั่วสารทิศ รายาบิรูยังทรงมีความพยายามจะรวบรวมรัฐมาลายูน้อยใหญ่เข้ามาเป็นสหพันธรัฐปัตตานีเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่น
แต่ว่าสหพันธรัฐในยุคนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนสหพันธรัฐในยุคนี้นะคะที่แบบโอ้โหมันมีการตั้งเป็นรัฐแน่นอนแล้วก็มารวมกันเป็นเป็นรัฐร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคล้ายๆกับเครือข่ายความสัมพันธ์ของรัฐนะคะที่บอกว่าโอเคเรามีความใกล้ชิดกันทางด้านการปกครองมีคนที่นับถือศาสนาคล้ายๆกันมีคนเชื้อชาติคล้ายๆกันแล้วก็เหมือนเป็นพันธมิตรที่มีความเหนียวแน่นมากขึ้นระหว่างปัตตานีกับกาลันตันนะคะแต่จริงๆแล้วพันธมิตรของปัตตานีเนี่ยมีข้างล่างอีกเยอะเลยปาหังยะโฮอาเจมะละกาอะไรพวกนี้ค่ะก็เหมือนกับปัตตานีกับอยุธยาก็คือบางทีเดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแต่ช่วงที่ตั้งเป็นสหพันธรัฐปัตตานีเนี่ยก็คือเป็นการประกันว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ที่ดีกันนะกับกับสองรัฐนี้นะคะเขาน่าจะคำนึงถึงความถึงความมั่นคงปลอดภัยของรัฐปัตตานีเนื่องจากว่าถ้าเป็นรัฐปัตตานีที่เดียวเนี่ยเวลาเจอการคุกคามจากรัฐอื่นที่ใหญ่กว่าเช่นอยุธยาอาจจะแบบต่อต้านได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์แบบสหพันธรัฐกับกาลันตันซึ่งมารวมกันเป็นสหพันธรัฐปัตตานีเนี่ยจะทำให้เขามีความเข้มแข็งมากขึ้นถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีรัฐอื่นๆที่มีความสัมพันธ์กันเป็นเพื่อนกันทำการค้าขายกันแต่มันไม่เป็นหลักประกันมากพอค่ะที่ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่พอมารวมกันเป็นสหพันธรัฐเนี่ยแปลว่าต้องมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่า รัฐที่แบบเป็นมิตรกันในระดับหนึ่งค่ะ
ราชาบิรูเนี่ยนะในการปกครองของพระนางนะก็เนื่องจากว่า <coughs> ค่อนข้างจะ มีปัญหา ดูเหมือนกับว่าทางกรุงศรีอยุธยาเองก็ปฏิบัติกับพระนางในเรื่องของการเรียกขานนะ พระนางเนี่ย ดูเหมือนกับไม่ให้เกียรตินะก็จึงคล้ายๆว่าก็มีความแข็งกร้าว แล้วก็แสดง ให้เห็นว่าปัตตานีไม่ได้อ่อนแอ นะ เพราะนั้นราชาบิรูเนี่ยจึงพร้อมที่จะ เรียกว่า มีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อกรุงศรีอยุธยา ก็จะเห็นได้ว่า มีความคิดในเรื่องของ การสงคราม เรื่อง ไอ้สัมพันธไมตรีก็มีกับที่อื่น มีกับดินแดนอื่นที่เขามาญาติดีด้วยอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่ากับกรุงศรีอยุธยาก็ตึงเครียด
รายาบิรูสิ้นพระชนในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหญิงอูงูพระมารดาของเจ้าหญิงกูนิงขึ้นครองราชย์แทน ในขณะนั้นเจ้าหญิงกูนิงมีพระชนมายุ ยี่สิบสอง ชันษา จุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเกิดการผลัดแผ่นดินที่อยุธยา พระเจ้าปราสาททองทรงปราบดาภิเษกครองบัลลังก์อยุธยาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง การปราบดาภิเษกเลือดเป็นชนวนให้ความสัมพันธ์ระหว่างปัตตานีกับอยุธยาสิ้นสุด เพราะรายาอูงูไม่ทรงยอมรับกษัตริย์องค์ใหม่ของอยุธยา ทรงเห็นว่าพระเจ้าปราสาททองเป็นผู้ชิงราชสมบัติ พระองค์ทรงไม่นอบน้อมส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองให้ดังเดิม กลิ่นอายของความบาดหมางได้เริ่มต้นขึ้น ทรงรับสั่งให้สร้างกำแพงสิบชั้นเพื่อป้องกันเมืองให้เข้มแข็งจากศัตรู และทรงเข้าไปมีส่วนในสงครามครั้งใหญ่ถึงสองครั้งกับอาณาจักรอยุธยา ความฮึกเหิมของรายาอูงูผลักดันให้พระองค์ทรงนำกองทัพไปตีอาณาจักรอยุธยาที่เมืองพัทลุง ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จนกองทัพปัตตานีก็สามารถยึดครองนครศรีธรรมราช สงขลา และพัทลุงได้ในที่สุด
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า มีการผูกสัมพันธ์กัน พยายามจะผูกสัมพันธ์กัน แล้วต่อมาก็มีการถอนมั่น
บางหลักฐานบอกว่าราชินีกูนิงนั้น ได้ แต่งงานกับออกยาเดโชมุสตาฟา ซึ่งเป็น ลูกหลานของสุลต่านสุไลมานสงขลา บางหลักฐานบอกว่าไม่ได้แต่งงานแค่มั่นหมายเท่านั้นเอง และก็บอกว่าราชินีกูนิงนั้นได้ถูกบังคับให้แต่งงานกับ น้องชายของสุลต่านแห่งรัฐเยโฮ
แม้จะเกิดเป็นพระธิดาและหลานสาวของรายา แต่โชคชะตาของเจ้าหญิงกูนิงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกๆการตัดสินใจของขัตติยนารีต้องเป็นไปเพื่อราชวงศ์และบ้านเมือง เจ้าหญิงกูนิงในวัยสามสิบพรรษาทรงถูกบังคับให้อภิเษกสมรสใหม่กับยังดีเปอร์ตูวันมุดอ อนุชาของสุลต่านยะโฮ ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับออกยาเดโช ในหนังสือฮิยายัตปัตตานีเล่าความไว้ว่า ข่าวการสมรสของยังดีเปอร์ตูวันมุดอและรายากูนิงทราบถึงออกยาเดโชที่เมืองสยาม ออกยาถึงกับโกรธมาก จึงเข้าพบพระคลัง ขอพระราชานุญาตนำกองทัพบุกปัตตานี และจัดไพร่พลสิบหมื่นคนและชาวสยามไม่เข้าใจในการเดินเรือ จึงยกทัพด้วยการเดินเท้า สองปีต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สงครามใหญ่ปัตตานีอยุธยาก็อุบัติขึ้น พิธีอภิเษกระหว่างเจ้าหญิงกูนิงกับเจ้าชายแห่งยะโฮกำลังเริ่มต้น เป็นห้วงยามแห่งความปีติ แขกเรือจากที่ต่างๆมาร่วมพิธี ทหารอยุธยาเดินทัพทางบกมาถึงพร้อมกับทัพเรือคเนกำลังหลายหมื่นคน ออกยาเดโชนำทัพเข้าตีเมืองปัตตานี พิธีอภิเษกยุติลง งานเฉลิมฉลองกลายเป็นสงคราม เสียงปี่กลองกลายเป็นเสียงปืนใหญ่ พลุเฉลิมฉลองกลายเป็นธนูไฟ การรบดำเนินไปอย่างยืดเยื้อ เสบียงกลางกองทัพสยามร่อยหรอ เรือเสบียงมาไม่ทันตามกำหนด ในที่สุดก็จำต้องเลิกทัพกลับไป
วิธีการในการป้องกันเมืองของรายาอุงวูเนี่ยนะ ก็คือเรื่องของการแน่นอนก็คือการเตรียมกำลังพล นะ มีการใช้แม่ทัพในกองที่มีฝีมือบรรดาปังลิมอทั้งหลายแหล่ แล้วก็มีการสร้างนะเรื่องของ พื้นที่ทางด้านยุทธศาสตร์ทางกายภาพเช่นการขุดคูเมืองนะการสร้างกำแพง นะ แล้วก็ เรื่องของการจ้างทหารนะที่เป็นทหารรับจ้างชาวฝรั่งเพราะฉะนั้นเรื่องของการสู้รบเนี่ยจึงเรียกได้ว่ามีความเข้มแข็งแล้วก็กรุงศรีอยุธยาก็ไม่สามารถในการที่จะเอาชนะปัตตานีได้
เมื่อสงครามสงบลง พิธีอภิเษกเริ่มต้นอีกครั้ง เจ้าหญิงกูนิงเริ่มต้นชีวิตคู่ครั้งใหม่กับเจ้าชายแห่งยะโฮ เมื่อรายาอูงูสิ้นพระชนในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เจ้าหญิงกูนิงส่งขึ้นครองบัลลังก์ปัตตานีเป็นรายากูนิง ราชินีองค์ที่สี่ที่ต้องยืนหยัดอยู่ตามลำพัง เพื่อพานครปัตตานีให้อยู่รอด ท่ามกลางความขัดแย้งรอบด้าน
ก็ช่วงแรกๆก็อาจจะมีสงคราม สำหรับกูนิง สำหรับผลกระทบในด้านการค้าก็คือเพราะมันเป็นเส้นทางต่อเนื่อง ถึงแม้จะเป็นเส้นทางบนคาบสมุทรที่เดินภายในภาคพื้นเนี่ยมันก็มันเป็นหัวเมืองที่เกี่ยวข้องกันนะเมื่อเส้นทางมันไม่ปลอดภัยมันมีสงคราม และการรบในสมัยก่อนบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากันมันอาจจะเป็นสงครามกองโจรการตัดกำลังของฝ่ายตรงกันข้ามนะการตัดเสบียงของฝ่ายตรงกันข้ามการทำลายผลประโยชน์ของฝ่ายตรงกันข้ามเช่นกองค้าอย่าลืมว่าการค้าในสมัยก่อนเนี่ยเป็นการผูกขาดของราชสำนัก นะคนที่จะค้าขายของป่าหรือว่า ทำการค้าเนี่ย เวลาได้รับผลเสียหายก็คือได้รับผลเสียหายต่อราชสำนัก นะมันไม่ใช่เป็นการค้าแบบปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น ถ้ามัน มีสงครามมันก็ไม่ปลอดภัย การค้า จะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อเมื่อบ้านเมืองสงบศึก
นอกจากปัญหาความขัดแย้งและสงครามกับอยุธยาแล้ว ปัญหาในรัชสมัยของรายากูนิง ยังมีเรื่องความขัดแย้งกันเองในหมู่ชนชั้นปกครอง ข้าราชบริพารบางฝ่ายสมคบกันเป็นกบฏ เรียกกันว่า กบฏคาลี หมายยึดครองตำแหน่งรายาแห่งนครปัตตานี แต่ฝ่ายของรายากูนิงสามารถจัดการปราบกบฏได้ และจับประหารชีวิตได้ทั้งหมด รายากูนิงได้รับการกล่าวถึงว่ามีความสนใจด้านการค้าขายอย่างมาก พระองค์ทรงมีเรือสินค้าของพระองค์เองในการทำการค้าในภูมิภาคมาลายู นอกจากการค้าขายยังมีการบันทึกว่า พระองค์มีความสนใจในการเกษตร ยุคสมัยของรายากูนิงจึงเป็นช่วงเวลาอันสมบูรณ์มั่งคั่ง มีรายาที่ใส่ใจทุกสุขของประชาชน ดังบันทึกของชาวต่างชาติในยุคสมัยของพระองค์ว่า พลเมืองปัตตานีมีชายอายุ สิบหกถึงหกสิบ ปีอยู่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เมืองปัตตานีมีผู้คนหนาแน่นเต็มไปด้วยบ้านเรือน บ้านเรือนราษฎรนับตั้งแต่ประตูราชวังถึงตัวเมือง ปลูกสร้างเรียงรายไม่ขาดระยะ หากว่ามีแมวเดินบนหลังคาบ้านหลังแรกไปยังหลังสุดท้ายก็เดินได้โดยไม่ต้องกระโดดลงบนพื้นดินเลย ทว่าแม้ประชาชนจะรักใคร่แต่รายากูนิงกลับอับโชคเรื่องชีวิตคู่ ยังดีเปอตูวันมุดอพระสวามีของรายากูนิง ซึ่งเสด็จประทับอยู่ที่เมืองปัตตานีพร้อมกองทหารรักษาพระองค์และข้าราชบริพารจากยะโฮ พระองค์โปรดชมการแสดงดนตรีและร่ายรำยังดีเปอตูวันมุดอ ทรงหลงเสน่ห์และมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับนักร้องมโหรีที่มีนามว่าดังสีรัต กลายเป็นเรื่องที่อื้อฉาวไปทั่วเมือง พฤติกรรมของพระสวามียังส่งผลทางการเมืองก่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างทหารปัตตานีกับทหารยะโฮ บรรยากาศที่ตึงเครียดของทั้งสองรัฐเริ่มเขม็งเกลียว จนกระทั่งรายากูนิงทรงมีพระบัญชาให้ลั่นกลองรบประกาศสงครามกับพระสวามีตนเอง ด้วยข้อกล่าวหารุนแรงคือเป็นกบฏต่อราชบัลลังก์และบ่อนทำลายสังคมในเมืองปัตตานี หลังจากการสู้รบกันจนทหารฝ่ายยะโฮบาดเจ็บล้มตาย พระสวามีกับดังสีรัตเสด็จหนีต่อไปยังบูเกตตาเบะ รายากูนิงทรงเว้นชีวิตพระสวามีและจัดเรือให้เสด็จกลับยะโฮ
แต่มันก็เป็นคล้ายๆกับนิทานหรือตำนานนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน เหมือนกับว่านางคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาไม่ได้สวยอะไรเลย แต่ว่ามีเวทมนต์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจในแง่ที่ว่า เอ๊ะ ปัตตานีเป็นรัฐอิสลามใช่ไหมคะ มาลายูมุสลิมเนาะ แต่ว่ามีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เรื่องภูตผีปีศาจอะไรพวกนี้ ซึ่งแบบมันเป็นมันเป็นการผสมผสานของความเชื่อดั้งเดิม อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่ามีอิสลามเข้ามาแล้วนะ แต่ความเชื่อเรื่องเรื่องสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติก็ไม่ได้ทิ้งไป อ่าก็เชื่อว่านางดันมีเวทมนต์นะคะ ก็คือทำให้พระสวามีตกหลุมรักหรือว่าหลงเสน่ห์นะคะ จนถึงขนาดที่จะตั้งให้นางเนี่ยเป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง ไม่ใช่ปัตตานีนะคะ แต่ว่าในปัตตานีเองก็จะมีแบบว่าปกครองเมืองเล็กๆน้อยๆ ก็จะยกให้เป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง แล้วพอรู้ถึงโหรายากุนิงเนี่ยก็ก็ทรงโกรธนะคะ แล้วก็มีการแบบ มีก็มีพวกขุนนางอื่นๆก็คิดว่าจะต้องเอาไว้ไม่ได้ละนะคะทั้งคู่เลยตอนแรกเนี่ยขุนนางเสนอว่าต้องกำจัดทิ้งทั้งคู่เลยเพราะเป็นการแบบกำเริบเสบสารต้องการที่จะแบบว่าเหมือนกับแบบท้าทายอำนาจของรายากุนิงอย่างเงี้ยค่ะตำนานก็บอกว่าสุดท้ายแล้วมนเสื่อมคลายใช่ไหมคะที่ทำเสน่ห์เอาไว้เนี่ยพระสวามีของรายากุนิงก็สังหารนางนางศรีรัตน์เนี่ยด้วยตัวพระองค์เองแต่ตัวพระองค์เองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกทหารทำร้ายนะคะแล้วพระองค์ก็ทรงแบบว่ากลับไปที่บ้านของพระองค์ ไม่ได้อยู่ที่ปัตตานีต่ออาจจะด้วยความอับอายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ เข้าใจว่าพระสวามีเนี่ยเป็นเจ้าชายจากยะโฮใช่ไหมคะคือถ้าเกิดด้วย common sense เนี่ยคนทั่วทั่วไปอาจจะนึกว่าอ๋อก็เป็นแบบว่ามีความสัมพันธ์กันเป็นสวามีเป็นแบบว่า มีความสัมพันธ์กันแต่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐมากกว่าคือช่วงนั้นเนี่ยปัตตานีก็ค่อนข้างแบบเสื่อมแบบเสื่อมลงแล้วนะคะถ้าจะไปเปิดศึกกับรัฐยะโฮอีกเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะเพราะเราคิดว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัฐด้วยคือถ้าเกิดสังหารพระสวามีไปหรือใช้ความรุนแรงเนี่ยมันอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์ได้และยะโฮก็ไม่ใช่รัฐเล็กๆอะค่ะก็มีความสัมพันธ์กับรัฐอื่นๆที่อยู่รอบนอกถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยปัตตานีอาจจะรับมือไม่ไหวนะคะ
หลังเหตุการณ์สงบลง พระเจ้าปราสาททองทรงบัญชาให้ออกยาเดโชเป็นทูตไปเจรจากับปัตตานีเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ โดยให้ปัตตานีเป็นประเทศราชของอยุธยาดังเดิม การเจรจาไม่บรรลุผล รายากูนิงไม่รับไมตรีจากกรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้ ทว่าในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราชินีกูนิงทรงตัดสินพระทัยในทิศทางที่ทั้งสองฝ่ายคาดไม่ถึง ทรงส่งทูตไปที่อยุธยา ทรงเปลี่ยนนโยบายยอมเป็นมิตรกับอยุธยา และในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า พระองค์ได้ส่งทูตนำดอกไม้เงินดอกไม้ทองไปถวายพระเจ้าปราสาททองอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายากูนิงได้เสด็จไปเยือนอยุธยาด้วยพระองค์เอง เพื่อฟื้นฟูสันติภาพของสองแผ่นดิน ไม่มีใครล่วงรู้ว่าอะไรที่ทำให้รายาเปลี่ยนพระทัย ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าทำไมปัตตานีจึงยอมเปลี่ยนจุดยืน แต่ผลที่ทุกคนรู้คือไม่มีสงครามอีกต่อไป บันทึกของวันวลิตจารึกเหตุการณ์นี้ว่า พระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามทรงสนองตอบด้วยความยินดียิ่ง และแสดงว่าราชอาณาจักรทั้งสองได้สถาปนาสันติภาพแล้ว โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามหรือทำลายซึ่งกันและกัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้การทูต นะเพื่อที่จะสมานนะเรียกว่า สร้างความ ปรองดองกันหลังจากที่ ขุ่นเคืองกันตึงเครียดกันจนถึงขั้นมีการรบพุ่งระหว่างกัน พอมองดูแล้วมันไม่ก่อเกิดประโยชน์อันใดในการที่จะรบพุ่ง ระหว่างสองฝ่าย นะเวลา เวลาเกิดเหตุเนี่ยแม้กระทั่งสงขลากับปัตตานีรบกันเนี่ยกรุงศรีอยุธยาก็เดือดร้อนไปด้วย เพราะมันเป็นเมืองท่าที่เป็นจุดที่ เรือเนี่ยก่อนที่จะขึ้นไปกรุงศรีอยุธยามันต้องไปพักที่สองเมืองเนี่ยแล้วมันเข้าไม่ได้มันรบกันอยู่อ่ะ ก็กลายเป็นใครแหละมาไก่เกลี่ย อยุธยาก็มาไก่เกลี่ยระหว่างสงขลากับปัตตานีซึ่งก็เป็นมุสลิมด้วยกัน เพราะฉะนั้น ถ้ารบกันมันก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์นะ ดีกันดีกว่า ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์
แม้สงครามกับอยุธยาจะสิ้นสุดแต่สงครามภายในรัฐมลายูเริ่มต้น ปัตตานีเกิดความขัดแย้งกับกาลันตัน
ราชา ที่เรียกว่ายกทัพเข้ามาตีก็คือราชาศักตีศักตีที่หนึ่งนะ อันนี้ถามว่าทำไมในเมื่อว่าปัตตานีกับกาลันตันหรือยะโฮหรือปาหังนะ มีสัมพันธไมตรีกันมีความเป็นเครือญาติกัน ก็มันก็ไม่ต่างจากคนในราชวงศ์เดียวกันหรอกไอ้ต่างราชวงศ์ต่างบ้านต่างเมืองก็ต้อง เป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่มองว่าปัตตานีอ่อนแอ และเป็นโอกาสที่กาลันตันจะเริ่มมามีอำนาจ และจากความเป็น บ้านพี่เมืองน้องเป็นคนในสายตระกูลเดียวกันก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ผัดแผ่นดินเท่านั้นเอง อ่าเพราะฉะนั้นมันก็คือการที่อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามามีอำนาจแล้วก็ตั้งราชวงศ์ขึ้นใหม่ อ่ามันไม่ใช่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อ่าฆ่าล้างผลาญกันไม่ใช่อย่างนั้น
นะท้ายสุดก็พระองค์ทรงสละบัลลังก์นะครับ ให้เพื่อแก้ปัญหากาลันตันที่มีการแย่งชิงอำนาจกันสองนะสองสกุล พระองค์บอกว่าถ้าอย่างนั้นหนึ่งสกุลมาปกครองปัตตานีสิ ฉันจะลงจากบัลลังก์
รายากุนิงทรงสละราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ และได้เดินทางพร้อมผู้ติดตามไปยังรัฐยะโฮ ทรงประชวรระหว่างทางและสิ้นพระชนที่เมืองโกตาบังกาลันดาตู พระศพฝังไว้ที่หมู่บ้านปาคอ เรียกชื่อว่า มากัมนาจายัง
นะเพราะวันนี้ที่กาลันตันก็มีสุสานนางเจ้าหญิงนะฮะชื่อเป็นภาษาไทยนะฮะ นางเจ้าหญิงแห่งแห่งสยามมีมีคนเรียกอย่างนั้นแต่ว่าภาษามลายูออกเป็นสุสานนาจาเยง ก็คือรายากูนิงที่ทรง สิ้นพระชนม์ขณะเดินทางลงทางใต้
เป็นการปิดฉากลงของราชวงศ์ศรีวังสา ราชวงศ์กาลันตันจากรัฐกาลันตันเข้ามาปกครองปัตตานีในเวลาต่อมา หลังจากนั้นมานครปัตตานีก็ไม่สามารถกลับมารุ่งเรืองได้อย่างเก่าอีก เศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้อาณาจักรอ่อนแอลง จนกระทั่งตกเป็นของราชอาณาจักรสยามในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด สงครามยังคงดำเนินไป ทว่ารายากูนิงไม่ต้องสู้รบกับผู้ใดอีกต่อไป บูหงาปัตตานีโรยราแล้ว ร่างของรายากูนิงได้ฝังรากลึกลงใต้แผ่นพื้นดิน และกลับคืนสู่พระเจ้าอย่างสันติสุข